สวัสดีค่ะทุกคน อดีตช่างมัน ปัจจุบันแก้ไขอนาคตจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำในปัจจุบัน ยาย่าสุกัญญาลิ้มสวัสดิ์นะคะ ยาย่าเองนะคะเป็นเด็กนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็มาใช้ชีวิตที่จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็เก้าปีแล้วนะคะยาย่าทำงานที่บริษัท King Herb World หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดนะคะทำในเรื่องของด้านสุขภาพนะคะผู้ดูแลอยู่ที่นี่นะคะมีความสุขมากๆนะคะในการเติบโตของหน้าที่การงานที่บริษัท King Herb ที่ย่าทำนะคะก็เติบโตอย่างสวยงามนะคะยาย่าได้เป็นผู้นำเสื้อสามารถของบริษัทนะคะได้เป็นผู้นำ King Top Star ของบริษัทนะคะและก็ได้เป็นผู้นำรายได้อันดับหนึ่งนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะแล้วก็เป็นผู้นำ King Top Star อันดับหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยนะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของด้านสุขภาพเป็นที่ปรึกษาให้สมาชิกน้องใหม่รุ่นใหม่นะคะได้ทำงานอย่างถูกที่ถูกทางนะคะแล้วก็ happy นะคะกันทุกคนนะคะ ถ้าถามว่ายาย่าเองนะคะมีเคล็ดลับอะไรในการทำงานเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จนะคะอ่าเคล็ดลับนะคะสำหรับน้องใหม่และทุกๆคนที่อยู่ในวงการของงานเครือข่ายนะคะซึ่งงานนี้เป็นงานที่สวยงามมากนะคะพลิกชีวิตให้ยาย่าได้จริงๆนะคะแล้วก็สามารถพลิกชีวิตให้กับทุกคนได้ด้วยนะคะยาย่าเชื่อแบบนั้นนะเทคนิคสี่รอนะคะที่จะนำพาชีวิตเราให้สำเร็จในธุรกิจเครือข่ายนะคะรอแรกเลยนะคะรอแรกไม่ใช่รอคอยโดยไม่มีความหวังนะคะ <laughs> แล้วก็ไม่ทำอะไรนะคะ รอที่หนึ่งนะคะก็คือเรียนรู้นั่นเองนะคะยาย่าเน้นนะคะที่จะเรียนรู้ที่ยาย่ายังไม่รู้นะคะก็คือเรียนรู้ศึกษา ข้อมูลของผลิตภัณฑ์รายละเอียดลึกๆนะคะดูแลในเรื่องของอะไรบ้างสุขภาพด้านไหนบ้างนะคะแล้วก็ผู้คนที่เขาประสบการณ์ before after เป็นยังไงนะคะเราพยายามเก็บเกี่ยวข้อมูลความรู้จาก สินค้าให้มากที่สุดเลยนะคะแล้วก็ทุกทุกตัวด้วยนะคะที่บริษัทเรามีนะและที่สำคัญเลยนะคะ แน่นอนเรารู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วยังไม่เพียงพอนะคะเพราะเราทำเป็นธุรกิจค่ะสิ่งที่เราต้องรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือรู้รู้ในเรื่องของแผนรายได้ค่ะแผนการตลาดว่าที่มาของเงินมาอย่างไรเราอยากได้เดือนละหมื่นเดือนละแสนหรือเดือนละล้านเราต้องทำอย่างไรนะคะนี่ก็คือเราจะต้องรู้ลึกรู้แผนให้แตกฉานนะคะอ่าแล้วก็รู้อะไรอีกนะคะรู้ในเรื่องของเทคนิคการทำงานนะคะอ่า เทคนิคเชิงลึกนะคะในเรื่องของงานเครือข่ายจะต้องคิดอย่างไรทำอย่างไรนะคะเพราะไม่มีใครบังคับเรานะคะเราต้องบังคับตัวเองเพราะฉะนั้นแน่นอนนะคะเราต้องอยู่กับแหล่งความรู้และรู้ลึกรู้จริงนะคะแล้วก็รอที่สองนะคะก็คือรักแท้รักจริงนะคะแล้วก็รักเดียวนะคะ ถ้าเราสมหวังนะคะให้เรารักในแบรนด์ของเราก่อนนะคะรักสินค้ารักบริษัทรักทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำงานที่นี่รักงานของเรานะคะเพราะความรักนะคะ จะทำให้เราเกิดความมั่นคงค่ะ ไม่ว่าใครจะเอาสิ่งใดมาโต้แย้งนะคะเราจะสามารถมีเหตุผลไปโน้มน้าวไป สร้างความมั่นใจกลับคืนให้เขาอะเอ็นมาหาเราได้นะคะด้วยความรักนี่แหละนะคะเป็นพื้นฐานนะคะสร้างงานที่มั่นคงให้กับเรานะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดวันหนึ่งในขณะที่เราเนี่ยไปแนะนำสิ่งดีๆให้กับผู้คนนะแล้วเขาก็ชวนเรากลับเนาะเออนั่นแหละค่ะถ้าเราไม่รักของเราอย่างแท้จริงเราก็อาจจะนอกใจได้นะคะเราชวนคนอื่นคนอื่นก็ชวนเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรักอย่างแท้จริงมั่นคงอย่างจริงใจไม่นอกใจไปไหนนะคะสิ่งที่ทุกคนกำลังเดินอยู่วันหนึ่งถึงเส้นชัยแน่นอนนะคะแล้วก็มาถึงรอที่สามนะคะ รอที่สามก็คือต้องเร่งรีบด้วยนะคะเร่งรีบแต่ไม่รีบร้อนเร่งรีบแต่ต้องรอบคอบนะคะอ่าเพราะอะไรนะคะเราจะมีพลังงานอย่างมากในช่วงแรกนะคะช่วงที่เราทำงานใหม่ๆเราจะตื่นเต้นทุกอย่างเราจะมีพลังงานเราจะแบบ ดึงตัวเองออกไปคุยลูกค้าเราจะคุยทุกอย่างอย่างมีพลังมหาศาลมากนะคะถ้าเราไม่รีบพัฒนาหรือไม่รีบสร้างตั้งแต่ตอนนี้นะคะผ่านไปห้าปีหกปีคือมันแป๊บเดียวนะคะแล้วทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำมานานแล้วฉันล้าจังเลยฉันเหนื่อยมากฉันไป ทำไม่ได้หรอกแล้วหลายคนก็จะเลิกแล้วก็พับแต่ถ้าเราเร่งรีบตั้งแต่แรกนะคะเร่งรีบแบบรอบคอบนะคะไม่ได้เร่งรีบจนลนลานหรือรีบร้อนจนเกินไปนะคะมันจะทำให้ทุกคนไปถึงเป้าหมายในระยะเวลาที่พอพอเหมาะพอดีนะคะก็หลังจากนั้นคุณก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับความสำเร็จที่คุณสร้างมานั่นเองนะคะอืมมาถึงรอที่สี่นะคะรอที่สี่นั่นคือรักษานะคะองค์กรที่เราสร้างมาทั้งหมดนะคะสิ่งที่เราสำคัญมากๆเคล็ดลับนี้ต้องมีตั้งแต่เริ่มทำนะคะต้องมีตั้งแต่เรายังไม่มีองค์กรหรือยังไม่มีใครเลยเราอาจจะต้องรักษาอะไรบ้างที่เราต้องควรรักษานะคะสำคัญมากๆเลยหนึ่งคือรักษาคำพูดค่ะเพราะเราทำงานอยู่กับคนตลอดเวลาเราต้องพูดเยอะๆนะคะเราต้องคำพูดของเรานะคะต้องคิดให้มากๆก่อนที่จะพูดออกมานะคะ คิดทุกเรื่องที่จะพูดนะคะแต่ไม่ใช่พูดทุกเรื่องที่คิดนะคะเพราะการพูดทุกอย่างโดยไม่ได้คิดมันอาจจะสร้างความ ผิดโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะการรักษาคำพูดนะคะเป็นเป็นหนึ่ง ที่สำคัญมากๆนะคะที่จะนำพาสู่เราไปสู่ความสำเร็จนะคะรักษาคำพูดแล้วนะคะเราทำงานอยู่กับคนอยู่กับเงินนะคะเราต้องรักษาเครดิตเราด้วยนะคะอ่าสำหรับบางถ้าไม่รักษาเครดิตเรื่องเงินนะคะธุรกิจ เราก็อาจจะสะดุดได้นะคะลูกค้าไม่ไว้ใจทีมงานไม่ไว้ใจสมาชิกไม่ไว้ใจเพราะฉะนั้นนะคะเครดิตทั้งคำพูดหรือการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะและอีกอย่างที่จะต้องรักษาไว้ให้อย่างดีนะคือนะคะรักษาน้ำใจค่ะรักษาน้ำใจของทีมงานของเรานะคะรักษาน้ำใจของเพื่อนร่วมงานเรานะคะไม่ว่า เราจะพูดไม่ว่าเราจะทำไม่ว่าเราจะ สัญญาณอะไรออกไปนะคะทุกครั้งที่เรา สื่อออกไปนะคะเรา ต้องคิดก่อนว่าจะไม่ไปกระทบกระเทือนจิตใจของผู้อื่นนะคะสิ่งนี้นะสำคัญมากๆนะองค์กรที่เราเริ่มสร้างนะคะหรือโตแล้วก็ตามนะคะเราก็อยากจะให้โตยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะข้อนี้สำคัญคือการรักษานะคะเพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่ญาญ่าบริหารทีมงานตั้งแต่แรกจนเติบโตนะคะในธุรกิจเครือข่ายอย่างมั่นคงที่นี่ที่คิงเฮิร์บนะคะ ด้วยหลักสี่รอนะคะหนึ่งเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะรู้ลึกรู้จริงรู้ให้แท้รู้ให้ชัดนะคะกับผลิตภัณฑ์แล้วก็แผนการตลาดที่เราทำนะคะแล้วก็นะคะด้วยนะคะต้องรักในสิ่งที่เราทำรักในงานที่เราทำรักในแบรนด์ที่เราทำนะคะ พอเรามีรักแล้วเราจะทำงานอย่างมีความสุขค่ะทำงานอย่างมีความสุข และก็ต้องเร่งรีบด้วยนะคะสร้างความสำเร็จของเราให้ไวที่สุดนะคะเพื่อทุกคนจะได้มีเวลาในการใช้ชีวิตแห่งความสุขได้ยาวนานเนาะเพราะอย่าลืมว่าเวลาที่ขับเคลื่อนไปในทุกวันเนี่ยอ่านะคะสิ่งที่ถดถอยลงก็คืออ่าอายุของเรานั่นเองนะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราต้องต้องสำเร็จอย่างไวด้วยนะคะแล้วก็รักษาในสิ่งที่ควรรักษาไว้นะคะรักษาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เราสร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เคล็ดลับดีๆญาญ่าฝากไว้ให้กับทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เดินมาสู่เส้นทางแห่งงานเครือข่ายแบบญาญ่านะคะก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ Passive Income มีความสุขในงานของเราในทุกๆวันแล้วก็สุขภาพดีแข็งแรงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ